เอาไปดึงแหลกใหญ่ไปของ
ลุงพร้อมยัง
เอาออกไป
ลุง ขอสาวๆมั่งนะพ่อต้องมีสาวๆมั่ง วันนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
สาวๆมั่งลูกใครก็ไม่รู้
เอาหมดเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ แม่ยายเขาเป็นคนน่ารักนะครับ เป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็ลูกๆหลานๆนะครับก็เป็นคนดีครับผม รักลูกไหม รักลูกไหม รัก <laughs> สวัสดีครับบ่าวเอกครับผมครับผมครับผม
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้
คนแก่เนี่ยเขารักหลานยิ่งกว่าลูกอีก
รักหลานยิ่งกว่าลูก
ใช่ ยิ่งกว่าลูก
อ่า